โอ้ยหลุด
สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง Philly Fishing นะครับจาก Na Raek นะครับ เป็นยังไงบ้างครับช่วงสถานการณ์โควิดนะฮะ ก็ถึงชั่วโมงนี้ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับออกทำคลิปที่ไหนก็ยากนะฮะ วันนี้ไม่รู้จะไปไหนนะครับมันมีเวลาว่างอยู่วันหนึ่งก็เลยเข้ามาตกปลาตามบ่อนะฮะ ลองมาพลิกฟื้นวิธีตกปลาสวายตาม Fishing Park ดูมั่งนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่ได้เตรียมอะไรมานะฮะมีแค่ขนมปังแผ่นนะครับ ขนมปังป่นมาถุงหนึ่งนะครับแล้วก็น้ำแดงที่ใช้จากงานตกตามแม่น้ำนะฮะ เรามาดูวิธีการตกแบบ ชิวๆนะฮะ พักผ่อนคลายเครียดนะครับ ว่าผลที่ตกออกมาวันนี้มันจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวตามดูกันนะครับ ครับขนมปังนะฮะก็เป็นขนมปังปั่นธรรมดานะครับ กลิ่นก็ยังเป็นขนมปังใหม่อยู่นะฮะ เป็นปังปนขอบนะครับแล้วก็ฟาร์มเฮาส์นะครับ วิธีแรกนะครับผมจะตกแบบลูกโดดก่อนนะครับ ก็คือใช้เบ็ดตัวเดียวไร้สารนะฮะ ตัวเบ็ดก็ ผมลบเงียงออกแล้วนะครับ ลองดูนะครับ ว่ามันจะกินยากกินง่ายนะฮะ โอเค ครับก็มาเปลี่ยนมาเป็นตะกร้อหน้าดินนะฮะ เมื่อกี้จากทดลองลูกโดดแล้วมันไม่ค่อยจะได้ผลนะครับคือมันเหมือนกับว่าปลามันอมแล้วมันก็ปล่อยนะฮะเดี๋ยวลองเป็นตะกร้อดูบ้างนะครับ โอ้ย ลากคันแทบหล่นน้ำ โอ้แรงดีจังวะ ปลาตัวแรกนะครับ ก็น่าจะเป็น สวายไซส์ประมาณสัก 5-6 โลนะครับ ก็ถือว่าเป็นปลา Fishing Park สวยนะฮะไซส์แบบนี้นะครับ ตัวแรกนะครับของ ปลาบ่อนะครับในรอบ 20 ปีเลยนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวปล่อยเข้าไปนะครับ ไปขอบคุณครับ พอเริ่มสายนะฮะ ใกล้ๆจะเที่ยงก็เริ่มเงียบนะครับปลาแต่ก็ถือว่ากินดีนะฮะกินอยู่เรื่อยๆนะครับได้บ้างหลุดบ้างนะครับ ไปแล้วนะครับ ก็กินแทบจะตลอดนะครับ กินอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับมือใหม่นะฮะ ที่อยากจะมาซ้อมมือนะครับหรือว่าอยากจะมาฝึกตกปลานะครับก็แนะนำให้มาได้เลยนะครับปลากินดีมากนะฮะ วันธรรมดาคนก็ไม่เยอะนะครับ เสาร์อาทิตย์ที่นี่เขาจะมีแข่งนะครับ แก้เหงาได้นะครับ แก้คันไม้คันมือได้นะครับ เอากล้องไปถ่าย ตัวนี้ไซส์ใหญ่นะครับ
เออนั่นแหละ อืม
ก็ไซส์ใหญ่เลยนะครับตัวนี้ครับ มันเริ่มเลยนะฮะ มาซ้อมมือกันได้นะครับ
เอ้ยเอาเบ็ดไอ้นี่ออกแล้วไม่ยกถ่าย
ไปอีกแล้วนะครับ มา ให้สายหย่อน ครับก็กินอยู่เรื่อยๆนะครับปลานะฮะ ตัวนี้ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับ ถ้าเขาลากปล่อยเข้าไป งัดขึ้นงัดคันขึ้น อย่าไปปั๊มรถคันลง ถ้าเขาวิ่งปล่อยเขา ถ้าเขาหยุดงัดขึ้นงัดขึ้น หมุนรอบลงไป ครับต้องเทรนนะฮะเพิ่งเคยเจอนะครับปลาใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ปกติตกแต่ปลากดนะครับ เดี๋ยวพี่หน้าจะดู
มัน
เวลาเขาวิ่งงัดขึ้นอย่างนี้ งัดปุ๊บใช่ไหม แล้วก็หมุนอย่างนี้แล้วก็งัดขึ้นอย่างนี้ หมุนอย่างนี้ งัดขึ้นอย่างนี้
มันวิ่งไม่หยุดเลย
เนี่ยเวลาเขาวิ่งปล่อยเขาตั้งคันไว้ ไม่รู้ปลาบึกหรือเปล่าน่าจะเป็นปลาบึกอะวิ่งอย่างเงี้ย อ่ะมา
อืม มันไม่สาว
เนี่ยเวลาเขาหยุดน้ำไป เดี๋ยวมานี่ก็ได้เดินตามไปเงี้ย
ไม่สาวไปเลย
มา เนี่ยงัดขึ้น อ่ะ มาเอาไปดิ ลักษณะเหมือนปลาบึก เนี่ยมันลอยอย่างเงี้ย ไปแล้วก็
โอ้ยตาย ตาย
รู้สึกเหมือนจะผิดคิวด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับตัวนี้นะครับ
แล้วกูก็ไปไม่เป็นเลยเนี่ยตายแล้วแล้วมันวิ่งอย่างเงี้ยจะไปยังไง โอ้ย ตายจะตาย อื้อหือ
คล้ายๆจะปลาบึกนะครับเพราะที่บ่อนี้เขามีปลาบึกนะฮะสังเกตเมื่อกี้เวลาเขาวิ่งเขาขึ้นน้ำนะครับ แล้วคันก็เป็นคันตกกระพงด้วยนะครับ ไม่ต้องไปปั๊มไม่ต้องไปปั๊ม งัด
หลุด
อ้าวหลุดไปแล้วนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ การมาพักผ่อนนะฮะในช่วงโควิดที่ออกไปไหนไม่ได้นะครับที่บ่อตกปลาช่อมะม่วงนะฮะพุทธมณฑลสาย2นะครับ ก็เป็นบ่อ fishing park ทั่วๆไปนะฮะในบ่อเขาก็จะมีปลาสวายปลาบึกอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ เหยื่อก็ที่ผมสังเกตดูมันก็กินง่ายนะฮะ จากวันนี้ที่มาทดลองเล่นดูนะครับ ก็กินไปหลายไม้นะฮะได้บ้างหลุดบ้างนะครับ ตัวสุดท้ายนี่สันนิษฐานนะฮะ ว่าน่าจะคงจะเป็นปลาบึกนะครับเพราะในบ่อนี้เขามีนะครับ ปลาบึกมันว่ายขึ้นผิวน้ำนะฮะสังเกตเห็นกระโดงหลังนะครับ ก็หลุดไปนะครับเพราะเบ็ดไม่มีเงี้ยงนะครับพอสายหย่อนปุ๊บสะบัดก็หลุดนะฮะ ก็สำหรับเทปนี้นะครับ เป็นการตกปลาบ่อครั้งแรกของผมนะฮะในรอบ 20 ปีเลยก็ว่าได้นะฮะ <coughs> ปกตินะครับ ผมก็จะเล่นอยู่แต่พวกปลากระพงอะไรประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ก็ มาทำงานแบบ อยู่แถวพุทธมณฑลสาย 2นะครับ ก็ไม่มีหมายกระพงอะไรต่ออะไรให้ตกนะฮะจะลงไปมันก็ไกลนะครับ แล้วช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีนะฮะข้างล่างนะครับ มันไม่ใช่ฤดูของเขานะครับ ก็ตามดูนะฮะว่าต่อไปผมจะไปตกที่ไหนกันบ้างนะครับสำหรับหมายอาจจะเป็นพวกบ่อบ้างนะฮะช่วงนี้นะครับ มันไปไหนไกลๆไม่ได้นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าเทปหน้าผมจะไปเล่นที่ไหนนะครับ ส่วนถ้ามีจังหวะหรือมีโอกาสได้ออกหมายธรรมชาตินะครับ ก็จะมานำเสนอให้ชมกันต่อไปนะครับสำหรับเทปนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีไว้ตรงนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับ